คำกล่าว ถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต
ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต
นำบรรดาข้าราชการ
นำบรรดาข้าราชการ
และเจ้าหน้าที่ของรัฐ
และเจ้าหน้าที่ของรัฐ
กล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณ
กล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณ
เพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณ
เพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณ
ดังต่อไปนี้
ดังต่อไปนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
นายกฤษณธร เลิศสำโรง ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
จะประพฤติปฏิบัติตน
จะประพฤติปฏิบัติตน
เป็นข้าราชการที่ดี
เป็นข้าราชการที่ดี
และเป็นพลังของแผ่นดิน
และเป็นพลังของแผ่นดิน
มีความซื่อสัตย์สุจริต
มีความซื่อสัตย์สุจริต
เจริญรอยตามเรื่องนิคลบาท
เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
มุ่งมั่นแน่วแน่
มุ่งมั่นแน่วแน่
แก้ไขปัญหาของประเทศชาติ
แก้ไขปัญหาของประเทศชาติ
และประชาชน
และประชาชน
สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
และดำเนินชีวิตโดยยึดมั่นในหลักคำสอน
และดำเนินชีวิตโดยยึดมั่นในหลักธรรมคำสอน
แห่งศาสนาตามแนวทางพระบรมราโชวาทตลอดไป
แห่งศาสนาตามแนวทางพระบรมราโชวาทตลอดไป
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ท่านนายอำเภอสูงเนินจะได้
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพเจ้า นายกฤษณธร เลิศสำโรง นายอำเภอสูงเนิน พร้อมด้วยข้าราชการทุกฝ่าย พ่อค้าและประชาชน ชาวอำเภอสูงเนินทุกหมู่เหล่า ที่มาชุมนุมพร้อมกันนะที่นี้ มีความปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ นับเป็นอเนกประการด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะเพื่อสืบสานรักษา และต่อยอดศาสตร์ของพระราชาแห่งสมเด็จพระบรมชนกนาถ ทรงตั้งพระราชหฤทัย มั่นในการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ให้แก่อาณาประชาราษฎร์อย่างยั่งยืน ผ่านโครงการในพระราชดำริ ที่หลากหลายครอบคลุมเช่น ด้านการสาธารณสุข ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อจัดหาเครื่องมือ และอุปกรณ์ทางการแพทย์ ทั้งยังทรงรับผู้ป่วยไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ เพื่อให้ได้รับการดูแลรักษา ด้านการศึกษา ทรงให้จัดตั้ง มูลนิธิ ทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษา ให้แก่เด็ก และเยาวชนที่ประพฤติดี และมีความสามารถในการศึกษา ทั้งยังพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรในยามที่ประสบเหตุเพศภัย ให้พ้นผ่านความยากลำบากไปได้ น้ำพระราชทัยอันเปี่ยมด้วยพระเมตตา และพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้นำมาซึ่ง ความปิติซาบซึ้งประทับอยู่ใน ใจของปวงข้าพระพุทธเจ้า และเหล่าประสบนิกรตลอดไป ในสุภละมงคลสมัย วันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้าพุทธเจ้า ขอพระราชทานนำพระสุนิกรทุกหมู่เหล่า ถวายพระพรชัยมงคล โดยพร้อมเพรียงกันดังนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอพระราชทาน
ขอพระราชทาน
ถวายพระพรชัยมงคล
ถวายพระพรชัยมงคล
ขอพลานุภาพ
ขอพลานุภาพ
แห่งคุณพระรัตนตรัย
แห่งคุณพระรัตนตรัย
และสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล
และสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล
อีกทั้งพระบรมเดชานุภาพ
อีกทั้งพระบรมเดชานุภาพ
แห่งสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า
แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า
โปรดอภิบาลรักษา
โปรดอภิบาลรักษา
ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ใใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ให้ทรงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย
ให้ทรงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย
ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญ
พระเกียรติคุณเกิดไกลแผ่ไพศาล
พระเกียรติคุณเกริกไกรแผ่ไพศาล
ไปทั่วทิศสานุทิศ
ไปทั่วทิศานุทิศ
มีพระราชประสงค์จำนงใด
มีพระราชประสงค์จำนงใด
จงสถิต
จงสฤษ
ดังพระราชหฤทัยปรารถนา
ดังพระราชหฤทัยปรารถนา
สถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าเหล่าประสบนิกรชาวไทย
สถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าเหล่าประสบนิกรชาวไทย
ตราบจิรัฐิติการ
ตราบจิรัฐิติการ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอ